พอแล้วเนาะ เฮ้ยว้าว คืออูจูอิจิคือก็มันก็ไม่ได้เหมือนหรอกแต่ว่า มันพอไปได้ มันพอไปได้ฮะมันพอได้โยพี่อะโอเค วันนี้นะคะ พอได้ไหมคะ นี่ต้องอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้เลย เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ เฮ้ย แปลกๆ แปลกๆ ไม่ คือถ้าใครฉีดยาจะบอกเหมือนจบตบมือค่ะ